กินแล้วนะ กินแล้วนะ อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ
ใครบอกตกกุ้งได้อย่างเดียว ตกปลาได้ด้วย
โอดวัดต้องโอดโอด
เออ
ก้มลงเอาคันก้มลง
ดูดิ ว้าย
เร็วๆสิเอา
ว้าย หนูไม่อยากเล่นแล้ว
ยกต่ำ
แบบนึงนี่พ่อ
เป็นไงเป็นไงดู action พี่ A8 ดู action
มาแล้ว ตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย ว้าว
อุ้ย ดูตัวดิ
ปลาดุกนะทุกคน A8 ชิงหลิวนะคะเบส5ใครบอกตกกุ้งได้อย่างเดียว ตกปลาได้ด้วย นี่เลยปลาดุกดู
อื้อหือ
เมตร5นะ
ตะกร้า
รอเลยในไลฟ์สดเจอกัน
เฮ้ย โคตรใหญ่
ใหญ่มาก
โคตรใหญ่
โอเค
โอ้ย อะไรอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
เกือบ3 โล
A8 ครับ